IC sync อยู่ 4-5 ตัวอยู่ในนี้ครับ พอไฟฟ้ามาต่ำปุ๊บนะครับ ไฟที่เข้าไฟมาปุ๊บจะเข้าไปที่ตัว transformer ออกมาปุ๊บโวลต์ต้องเท่ากัน ถ้าไฟมาน้อยปุ๊บระบบเนี่ยมันจะส่งสัญญาณนะครับคือพวก IC มาตรวจสอบแล้วว่าเฮ้ยเป็นความผิดพลาดนะ เพราะพวก R resistor พวกนี้ครับพวกคอนเดนเซอร์เนี่ยเวลาที่ไฟมาน้อยมันร้อน พอตัวมันร้อนเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะแจ้งสถานะว่าเฮ้ยแกฉันไม่ไหวแล้วอ่ะมันร้อน และระบบก็จะตัดไม่ให้เครื่องทำงาน ระบบสั่งให้หยุดเลยนะครับระบบการสั่งการนะครับอยู่ในตัวเนี้ย เหมือนยี่ห้อ electric ตัวหนึ่งนะครับ
แต่ตัวนี้ main เข้าคอเย็นไม่เหมือนกับ
main เข้าตัวนี้ฮะ
ใช่ครับ แล้วตัวไหนเป็นตัวจัดกระแสที่ว่า180
ตัวนี้ฮะ
ถ้าต่ำกว่า 180เพราะ main ไฟจาก
คืออย่างนี้ main ไฟตัวนี้มาปุ๊บนะครับ สั่งงานปุ๊บตัวนี้รับคำสั่งกลับไปเฮ้ยฉันพร้อมแล้ว แต่ถ้าไฟตัวนี้ประเมินแล้วว่าเฮ้ยฉันโวลต์ไม่พอ มันจะตัดตัวนี้ฮะตัดขา F ตัวใน boxing ตัวนี้มันจะตัดว่าฉันไม่พร้อมทำงานนะแกเพิ่งสั่งฉัน มันก็จะตัด error ตัวนี้ปุ๊บฟ้องสถานะ F1
ครับ
ว่ามีปัญหาไม่ทำงาน นะครับ คืออินเวอร์เตอร์ต้องบอกก่อนว่าที่ติดตั้งนะ ใส่สายแค่สลับเส้นเดียว F เนี่ยไม่ติดเลย เครื่องมันจะ error ทันที
ครับ
นะครับ คือสัญญาณมันจะคุยกัน อย่างที่บอกถ้าไฟตรงนี้ไม่ตีกลับไปที่บอร์ดนู้น บอร์ดนี้ก็ error เหมือนกับว่าหากันไม่เจอ
ไม่รู้จักกัน
มันไม่รู้จักกัน แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ขณะที่ไม่รู้จักกันนะครับ แต่ฉันก็จะรู้จักเธอนะครับ เพราะเวลาเราเปลี่ยนบอร์ดทุกตัวของ มาเวล นะครับ พี่ไม่ต้องใส่รหัส พี่เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนบอร์ดพวกนี้เปลี่ยนเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรับ จากเบรกเกอร์เปิดติดเลย ไม่ต้องไปใส่รหัสโอลงโค้ด
แต่นี่ ใช่ที่นู่นเองใส่ครับ
18 ตัว 20 ตัวไม่ต้องไปจำให้ยุ่งยาก